หลังจากเฮาไปเบิ่งงานการปลูกผักนะครับก็รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจนะครับเยอะปลูกเจ้าของของเจ้าของนำเนาะครับเนาะ การเริ่มต้นการขุดแปลงเลยครับ ตามแบบฉบับของเฮานะครับกะ ทุกสิ่งอย่างเมื่อเฮาเห็นตัวอย่างแล้วเฮาก็เอามาเป็นแบบอย่างเนาะครับเนาะว่า เฮาสิปลูกแบบเลิศเนาะครับแล้วก็เอามาปรับใช้กับพื้นที่เจ้าของ อันนี้ก็เตรียมขี้หมูค่ะเอาขี้หมูมาจากคอกหมูแล้วแล้วก็ ขุดแปลงซับแปลงเลยครับหลังก่อนหน้านั้นก็ได้ อ่าถางหญ้าก่อนนะครับถางหญ้าเก็บโหหญ้าอ้อก่อน โหหญ้าก็มีหลายประเภทครับก็จะมีหญ้าหญ้าแพรก หญ้าแห้วหมู หญ้าข่าจั่งซี้ครับก็คือถ้าเฮาเห็นโห เฮาก็ ขุดโหอ้อนะครับเนาะ ขุดโหอ้อเซอตะกร้าเอาไปเผาเนาะครับเนาะเพราะว่าถ้าเอาไว้นานเฮามันก็สิ ขยายไปเรื่อยๆครับโดยเฉพาะหญ้าแพรกสิหลายครับกับหญ้าคาเนี่ยอันตรายครับแป๊บเดียวเพิ่นลามไปทั่วทีปเลยครับอันนี้ก็ ขุดแปลงดินแข็งขนาดครับก็ได้เอาน้ำบางส่วนมาบ่มแล้วนะครับก็คือ อันเริ่มมันขุดยากก็เอาน้ำมาเซอให้มันนิ่มนะครับเฮาสิได้ขุดง่าย ก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะก่อนเฮาเฮ็ดงานก็เฮาก็ต้องเตรียมความพร้อม ใส่ชุด safety safety เฮาก็สิมีหยังก็มีรองเท้าบูทนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ จอบสับ เท้าเจ้าของเนาะครับ แล้วก็ใส่แล้วก็เสื้อถุงมือเนาะถุงมือถุงมือกันมือเจ็บเนาะครับเนาะแล้วก็มีหมวกกันแดด แล้วก็เสื้อแขนยาวเนาะครับเนาะกันแดดกันร้อน เฮาก็ เฮ็ดไปเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็เอาขี้หมูเนาะมาโรยเฮาสับแล้วแล้วก็ให้มันเป็นดินพ่นๆเนี่ยจักหน่อยก็เอาขี้หมูมาโรยหน้าครับ โรยหน้าแล้วก็สับให้มันเข้าเดียวเนาะคลุกเคล้าเข้าเดียวโดยใช้ จอบอ่าจอบที่เป็นซี่ๆเป็นจอบคาดเนาะครับเนาะมันก็สิเป็นแหลมๆมันสิได้สับแล้วก็ อ่าหินดินที่แบบเป็นก้อนใหญ่ๆนะมันก็สิได้แตะเนาะครับเนาะ ดิน จอบจอบบ้านบ้านข้อยก็ฮ้องว่ามะจกนะครับเนาะ มะจกกับจอบเนี่ยเป็นอันเดียวกันเด้แต่บางอันน่ะ แต่อันนี้ซับก็สิเป็นเป็นแบบคล้ายๆคาดเนาะมันก็สิสามารถย่างย่างหญ้าโหหญ้าอ้อได้ย่างย่างก็คือ การเก็บโหหญ้าอ้อนะครับการอัน เขาฮ้องไว้อิหยังก็ขุดเอาดินเป็นแซะๆอ้อนะครับ นั่นแหละมันก็สิง่ายในการจัดการเนาะ เฮาจั่ง เฮาจั่งมีให้มันปนเข้าไปในดิน เพราะว่าถ้ามีหะหรือว่ามีโหหญ้าอยู่ในดินหลายมันก็สิขยายไปอย่างรวดเร็วเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็แดดหลายพอสมควรนะครับ เฮาก็เฮ็ดอยู่ห่มๆก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยขยายไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นโหแปลงเนาะครับ โหแปลงซึ่ง อ่า เวลาเฮารดน้ำมันสิอยู่เคอกับก๊อกน้ำนะครับ เฮาก็เฮ็ดมองเคอก่อนเนาะ มองเคอก็คือที่ใกล้ที่ใกล้แหล่งน้ำจั่งซี้ครับ ก็ ก็ฝึกภาษาไปนำเนาะครับเนาะ <laughs> ก็สิเว้าภาษาผู้ไทยนำ แล้วก็แทรกภาษาไทยนำเนาะครับเนาะ ก็ ก็ฟังไว้เนาะ เฮาก็สิได้มีความรู้ในด้านภาษาแหน่ ก็มื้อนี้แดดร้อน แดดร้อนก็เฮาก็ต้องขุดครับ เพราะว่าหลังจากเฮาเต็มแปลงแล้ว เฮาก็ต้องบ่มน้ำไว้ บ่มน้ำฉีดยา ฉีดน้ำไว้ เพราะว่า เพราะว่าไอ้ยามมื้อแลงเฮาก็สิเอาผักมาบ่งนะครับ มาบ่งก็คือการย้ายต้นกล้าเนาะ ที่ว่าเฮาขยายไว้ใน อ่า ถาด ถาดปุเนาะ ถาดหลุมปุนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งอนุบาล หลังจากมันพร้อมแล้วเพิ่นก็เฮาก็ต้องเต็มแปลง อันนี้ก็เป็นอีกซีกหนึ่ง เพราะว่าแปลงเฮาเฮาสิเฮ็ดสองด้านเนาะ ซ้ายขวา ซ้ายขวาหลังคากาใช้หลายปีแล้วครับ สองสามปีก็เริ่มหาดแล้ว หาดก็คือขาดเนาะครับ <laughs> ก็ขาด พอขาดแล้วแล้วก็อันซับๆเฮาก็เอาขี้หมูมาลงคือเก่าเนาะ แล้วก็ซับเพื่อพ่นดินให้มันเข้าเดียว ตรงขอบๆเฮาก็เฮ็ดเป็นพื้นทางเดินเนาะ ถึงระหว่างกึ่งกลางระหว่างแปลงสองแปลง เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันเป็นเรียบๆเนาะครับ ก็แล้วก็โพ่น โพ่นให้มันเป็นขอบๆแปลงเนาะ ให้มัน ให้มันชัดเจน ให้มันสวยงาม แล้วก็เวลาเฮาย่างรดน้ำมันก็สิได้ไม่ได้ ไม่ได้สะดุดเนาะครับ แล้วก็ส่วนใดที่เราเห็นโหหญ้าก็เฮาก็เก็บใส่ตะกร้าเอาไปทิ่มเนาะ ก็ง่ายๆตามนี้ครับ เพราะว่าชาวบ้านเฮาก็หลายๆคนก็เฮ็ดประมาณคือเดียวครับ แต่เฮาก็มีตัวซอยหลายก็มีจอบเนาะ มีจอบแล้วก็มีจอบแบบคาด แล้วก็มีคาดแบบนี้นำเนาะครับ เพราะว่าคาดแบบนี้มันก็สิซอยให้เฮาปรับระดับให้มันเรียบเนาะ มันจะได้มีขรุขระหลายนะครับ ก็อุปกรณ์หลายๆอย่างมันก็มีประโยชน์อยู่ มันก็แล้วแต่เฮาว่าเฮาสิใช้ถูกต้องแบบเลอเนาะครับเนาะ บางอย่างเฮาก็มีแม่นว่าเฮาได้จอบอย่างเดียวมันก็ใช้ไม่ค่อยได้เนาะครับ มันก็ต้องมีหลายๆอย่าง มีคาด มีโพนดิน เพราะว่ามันก็คือว่าต้องหาให้ให้มันครบเด้ ถ้างั้นมันสิ มันเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะครับ ก็ยามมื้อแลงเฮาก็จั่งได้บ่งกาเนาะ มื้อนี้เฮาก็เตรียมแปลงไว้ก่อน ช่วงกลางวันเตรียมแปลงไว้ แล้วก็รดน้ำให้มันชุ่มฉ่ำ ก็คือดินน่ะมันต้องให้อุ้มน้ำก่อนเนาะ เวลาเฮาบ่งน่ะมันจะได้ไม่ตายง่ายเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาแบบ ปลูกแบบ ปลูกแบบไม่มีน้ำเลย มันก็เฮ็ดให้การเจริญเติบโตชะงักเนาะครับ เพราะว่ามันอยู่กลางแดดเหมือนประมาณว่าเขาเคยอยู่ในโรงอนุบาลแล้วเรามาอยู่กลางแดดแบบนี้ก็ มันก็มีสิทธิ์ให้ต้นไม้หรือต้นกล้าเราเฉาได้เนาะครับ ก็บริเวณรอบๆข้างเราก็สิปลูกกล้วยไว้เนาะครับ โกยก็คือกล้วยเนาะครับ กล้วย กล้วย กล้วยน้ำว้า อันนี้เราก็ปลูกไว้ตรงขอบๆแปลง เพราะว่าทุกพื้นที่เราที่ต้องเฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ก็บริหารการจัดการต่อไปเนาะ เพราะว่าเราก็ เราก็เน้นพยายามเน้นให้เป็นอินทรีย์ ก็คือมิใช้สารเคมีเนาะ ก็ ก็เฮ็ดไป เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็วัตถุประสงค์ก็คือกินเอง กินเองทำเอง เหลือใช้แล้วค่อยขยาย แล้วค่อยจำหน่ายเนาะครับ ก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้แหละที่เขาฮ้องว่าคาเฟ่เกษตรพอเพียงเนาะครับ อันนี้ก็บ่าวภูไทนาคูก็สิพามาเฮ็ดคาเฟ่กับเกษตรพอเพียงก็จะประมาณนี้ เราก็เฮ็ดตลาดให้เจ้าของ เฮ็ดโรงครัวให้เจ้าของ เราอยากกินหยังเราก็ปลูกตามนั้นเนาะ ก็มีต้นไม้ดอกไม้ให้ชื่นชม อันนี้ก็การจัดการของแปลงนี่ก็เริ่มต้นหลายปีแล้วครับ ก็ตั้งแต่ปีห้าห้าเนาะครับ ก็เริ่มต้นมาก็จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันก็ปีหกหกก็สิบเอ็ดปีแล้วครับ ก็ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ ต้นไม้ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้ว มะพร้าวน้ำหอมจั่งซี้ก็เริ่มออกผลออกผลผลิต เพราะว่าระยะเวลาระยะกาลเวลามันก็ไปเรื่อยๆเนาะครับ ก็คือตามอายุเรา เรามีแรงส่ำใดเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เพราะว่างานเกษตรมันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ระยะเวลานานเนาะครับเนาะ ก็ตามอายุของเรา ถ้าเรามีเฮ็ดแต่น้อย เรามาเฮ็ดยามเฒ่ามันไม่ได้กินเดะครับ ต้องซื้ออย่างเดียว เราก็ต้องเตรียมเงินไว้หลายๆ แต่เผอิญเราก็เฮ็ดแบบพอเพียงครับ ก็ถ้าผู้เลินคิดได้หรือว่าอย่าเฮ็ดตั้งแต่เด็กเดี๋ยวมันก็ มันก็สิดีเนาะ บั้นปลายเราก็สิได้สบาย อันนี้เราก็สิบ่งต้นมะเขือเทศก่อนนะครับ อันนี้ก็เพิ่นเฮอมา <laughs> พอดี พอดีไปดูงานมาก็เพิ่นเฮอมาเนาะ เพิ่นก็ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวเราก็ต้องเอามาขยายต่อ ก็ปลูกมะเขือเทศตรงขอบๆก่อน เพราะว่ามีเขือเทศอยู่บางโซนเนาะ เราก็จะปลูกขอบๆไว้ ตรงกลางๆเราก็ค่อยปลูกผักสลัดเนาะครับ อันนี้จะเป็นผักสลัด Red Oak Green Oak คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวต่อคลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ